ก็มาสวัสดีครับ สวัสดีครับ หลานเจ้าบิ๊กกัฟ ผู้สองเมียหนึ่งนะครับผู้สองตัวตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ สวยนะครับเยียออกฝรั่งฝรั่งนะครับ สวยนะครับสวยมากนะครับ ใครสนใจหรือว่าชอบก็ทักได้ครับ ชุดนี้ ใส่แม่ก็จะเป็น ซามูไรเยียนินจาเครื่องเงินนะครับ สวยนะครับ นี่ตัวเมียนะครับ นี่ตัวผู้ ตัวผู้สองตัวนี้นะครับ พิเศษนะครับสงกรานต์นะครับโปรสงกรานต์นะครับ สามตัว สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งให้นะครับผม ใครสนใจพร้อมปิดก็ทักได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หก สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับ แต่ถ้าเอาตัวผู้ตัวเดียวนะ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ แต่ถ้าเอาสามตัวเอาสามตัวก็ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับ ถือว่าตัวเมียแถมไปให้นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ